สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องราวของพรรคเพื่อไทยเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันหน่อยนะครับมีทั้ง ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมนัสพรหมเผ่า กลับไปอยู่กับพรรคเพื่อไทย มีทั้งประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐาทวีสิน แล้วก็บทสรุปกับคำว่าแลนด์สไลด์จะไปทางนั้นได้หรือไม่ ต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนว่าการวิเคราะห์เนี่ยใช้สมมติฐานณวันนี้นะครับณวันที่ 13 ตุลาคมนะครับอย่างที่บอกคือว่าการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนและการวิเคราะห์มันอาจจะเปลี่ยนตามสถานการณ์ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันสถานการณ์นั้นๆจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้เนี่ยคือประกาศิต พลังดูด เริ่มต้นอย่างนี้นะครับต้องใช้คำว่าจบข่าวครับจบข่าวไปแล้วเรียบร้อยครับ ก็นายใหญ่ออกมายืนยันเองแล้วนี่ครับว่าธรรมนัสเนี่ยกลับคอกเรียบร้อยแล้ว นายใหญ่บอกว่าอย่างนี้ ถามว่ารู้จักไหมรู้จักเพราะเป็นคนเหนือเคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นน้อง ที่ผ่านมาก็เคยพูดเอาไว้ว่าศิษย์เก่าไทยรักไทยทั้งหลายมีเยอะอยู่ในวงการเมืองถ้าคนไหนออกไป แล้วไม่เป็นปฏิปักษ์กับพรรคและเขาอยากจะกลับมาเนี่ยก็ไม่น่าเสียหายอะไร แต่คนที่ออกไปเป็นปฏิปักษ์กับพรรคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นี่คือคำพูดของทักษิณชินวัตรนี่คือคำพูดของโทนี่วูซัมซึ่ง เป็นคนในประเทศมอนเตเนโกรถือสัญชาติมอนเตเนโกรอยู่นะครับเป็นประกาศิตจากทักษิณชินวัตรเมื่อพูดออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย คำถามคือคนในพรรคเพื่อไทยใครล่ะครับที่จะกล้าขวางกันบ้างไม่มีแล้วครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แม่แลนสไลด์น่าจะหวานเจี๊ยบไปเลยนะครับ ธรรมนัสไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับเพื่อไทยแล้วครับและเพื่อไทยเองเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหากับธรรมนัสอีกแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเคยเปิดซักฟอกตามล้างตามเช็ดเรื่องยาเสพติดที่ประเทศออสเตรเลียมาแล้วก็ตามนะครับ พรรคร่วมฝ่ายค้านที่อาจจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในอนาคตเนี่ยก็คงไม่มีใครพูดถึงอีกแล้วนะครับ ไม่มีใครพูดถึงธรรมนัสในแง่ลบอีกต่อไปนะครับหลังจากที่มีการลากไส้กันในสภาอย่างมันหยดมาแล้วนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้กันแล้วกันเอาเป็นว่าเก็บคำพิพากษาศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2562 เลขที่ 6044/94 และก็ 6034/94 ฉบับสมบูรณ์เนี่ยนะครับ เก็บคำพิพากษานี้ไว้เข้าตู้เซฟไปเลยก็แล้วกันไม่ได้ใช้แล้วครับจากนี้ไป แต่ทีนี้สำหรับประชาชนเนี่ยจะมีปัญหาหรือไม่อันนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบจริงๆอยู่ที่คนที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับว่าเขาจะมีอะไรค้างคาในใจเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับหรือว่าได้ข้อสรุปแล้ว ว่ามันคือแป้งอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เอาละครับว่าไปแล้วเนี่ยนะครับลูกศิษย์ของไทยรักไทยในพลังประชารัฐนี่มีเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำตัวมีปัญหากับทักษิณซะด้วยนะครับ ถ้ากลับก็คงจะอ้าแขนรับกันไม่ทันทีเดียวแต่ว่าทางกลุ่มสามมิตรนี่ออกมายืนยันแล้วว่าจะต่อสู้โดยจะอยู่กับลุงตู่ ต่อไปก็ว่ากันไปครับ เอาไว้ให้ช่วงใกล้จะหมดเวลาย้ายพรรคก่อนละกันมันถึงจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ ธรรมนัสเนี่ยเคยช่วยงานพรรคไทยรักไทยถ้าจำกันได้นะครับเคยเป็นทีมยุทธศาสตร์ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครซะด้วยและก็เชี่ยวชาญพื้นที่ของคลองเตยเนี่ยเป็นพิเศษทีเดียวนะครับ ในปี 2557 ครับเคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่คสช.เนี่ยเรียกไปรายงานตัวนะครับหลังจากที่มีการรัฐประหารเมื่อปี 2557 เพราะว่าถูกมองว่าเป็นมาเฟียเมืองกรุงซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยธรรมนัสต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ แต่แล้วหลังจากนั้นครับเลือกตั้งในเดือนมีนาคม 2562 นะครับธรรมนัสก็ย้ายข้างมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐไปเป็นประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งในโซนภาคเหนือ 16 จังหวัดของพรรคพลังประชารัฐ ได้เป็นสสพะเยาเขต1แล้วธรรมนัสก็สร้างปรากฏการณ์นะครับพาพลังประชารัฐได้สสเขตในภาคเหนือมาถึง 25 ที่นั่งด้วยกันทั้งที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรคเพื่อไทยเขา จากการที่มีการเลือกตั้งซ่อมหลายสนามทั่วประเทศนะครับธรรมนัสนี่แหละครับคนนี้แหละครับ เป็นแม่ทัพแล้วก็พาพลังประชารัฐเนี่ยชนะการเลือกตั้งทุกสนามเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจนะครับว่าทำไม ธรรมนัสถึงได้อยู่ในแผนแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยเขาถ้าไปจริง ก็ต้องถือว่าเป็นส่วนที่ไปเติมเต็มอย่างลงตัวนะครับ เมื่อวันก่อนครับ หมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ประกาศฟื้นสงครามปราบยาเสพติดให้เป็นนโยบายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีการอธิบายร่ายยาวกันเลยนะครับหมอชลน่านบอกว่าอย่างนี้บอกว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีภาวะกดทับและภาวะกดดันอย่างมากมายโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปมาก มีอารมณ์ร้อน ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยพบว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยถูกขับไล่ออกจากระบบการศึกษา จากยาเสพติดและก็การก่อความวุ่นวายซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากจึงจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ทีมนโยบายของพรรคเพื่อไทย อันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ การกลับบ้านของธรรมนัสเนี่ย น่าจะเป็นส่วนทำให้นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยเนี่ยลงตัวมากขึ้น เมื่อวานนี้ครับเว็บไซต์ไทยโพสต์ได้เผยแพร่ข่าวนักกฎหมายถอดรหัสแลนสไลด์เพื่อไทยอาจจะฝันสลายในการจัดตั้งรัฐบาล น่าสนใจนะครับรายละเอียดเนี่ยเขาว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าณัฐวุฒิวงศ์เนียมซึ่งจบปริญญาเอกเป็นนักกฎหมายมหาชนได้ทำการวิเคราะห์กระแสข่าวของพรรคเพื่อไทยในการวางตัวให้นายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อยู่ในอันดับที่1นางสาวแพทองธารชินวัตรอยู่ในอันดับที่2ซึ่งใช้กลยุทธ์ทางการเมืองให้ชนะแลนสไลด์ โดยบอกว่าเป็นสิทธิ์ ที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบพรรคการเมืองกำหนดเอาไว้ทำได้ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ จะเสนอรายชื่อก่อนที่จะปิดรับสมัครนะครับหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าอาจจะมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นได้ อาจจะมีการเปลี่ยนลำดับแบบกระทันหันขึ้นมาก็ได้ มันจะแตกต่างไปจากการทำ primary vote ในการเลือกตั้งที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งแต่ละมลรัฐเนี่ยก่อนที่จะคว้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเขาก็จะมีตัวแทนของเขาเลยชัดเจนอย่าลืมนะครับว่าเมืองไทยเราใช้ระบบรัฐสภามันก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้แหละครับ ถ้าถามว่าการเสนอตัวบุคคลทั้งสองคนในยุทธศาสตร์ทางการเมืองเพื่อให้ประชาชนผู้สนับสนุนมองว่าใช้เศรษฐกิจนำการเมือง หมายความว่ายังไง หมายความว่าผู้ที่เสนอตัว ลำดับที่1เนี่ย ก็เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ และขณะเดียวกันก็เป็นการโยนหินถามทางมากกว่านะครับเพื่อไม่ให้ฝ่ายการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยพุ่งเป้าไปที่นางสาวแพทองธารซึ่งเป็นทายาททางการเมืองของคุณทักษิณ ก็ถือว่าเป็นปกติทางการเมืองนะครับที่ทุกพรรคการเมืองจะเสนอบุคคลที่มีกระแสทางการเมืองแต่จะได้นั่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ อันนี้ต้องไปปฏิบัติตามมาตรา159ประกอบมาตรา272นะครับยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ตัวอย่างถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเนี่ยสมมุติว่าได้เสียงมากที่สุดก็แล้วกัน249หรือว่า250เสียงนี่แหละในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย เขาจะต้องไปรวบรวมให้ได้อีก126เสียงนะครับ250บวกกับ126เสียงถึงจะได้เสียงกึ่งหนึ่งก็คือ375เสียงตาม มาตรา159วรรคท้ายประกอบมาตรา272วรรคหนึ่ง ตัวเลขง่ายๆกันแล้วกัน500บวก250เท่ากับ750เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะรวบรวมเสียงให้ถึง375เสียงขึ้นไปเพื่อให้เป็นเสียงข้างมากในสภาเนี่ย ค่อนข้างยากครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่าตัวแปรการต่อรองพรรคการเมืองที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยแน่นอนครับมันต้องใช้อำนาจในการต่อรองสูงมากๆนะครับโดยเฉพาะ กับพรรคประชาธิปัตย์ กับพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าอุดมการณ์เนี่ยมันคนละเรื่องกัน โอกาสที่จะจับมือกันเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ตัวอย่างอย่างนี้ก็แล้วกันในปี 2562 เห็นไหมครับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากนะครับอย่าลืมได้เสียงมากกว่าเขาเพื่อนเลย แต่จัดตั้งรัฐบาลได้ไหมล่ะครับก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าเทียบเคียงกับสว250เสียงฝ่ายพลเอกประยุทธ์ตนอยู่ในมืออยู่แล้วเพียงแค่รวบรวมเสียงเพิ่มอีกแค่126เสียงเท่านั้นเองก็สามารถที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีได้แล้ว เพียงแต่ว่าการทำหน้าที่ในสภาเนี่ยมันจะต้องใช้เสียงข้างมากคือ500เสียงขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสมัยหน้าเนี่ยเสียงมันจะปริ่มน้ำเหมือนเดิมเนี่ยนะครับอาจจะมีปรากฏการณ์งูเห่าทางการเมืองของขั้วฝ่ายค้านให้เห็นแน่นอน เอาละครับถอดรหัสสมการทางการเมือง ถ้าสมมตินะครับ หากพรรคเพื่อไทยเนี่ยชนะแลนสไลด์ให้มากที่สุดเลยคือ250เสียงโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล มีไหมมีแต่ยากครับ พูดง่ายๆก็คือว่าชนะเลือกตั้งนั่นแหละครับแต่ว่าจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ประกอบกับกฎกติกาเลือกตั้งตามกฎหมายประกอบว่าด้วยกฎหมายเลือกตั้งมาตรา 68 มาตรา 72 ในกรอบ 180 วันก่อนวันเลือกตั้งนับตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2565 เนี่ยนะครับ เป็นกฎเหล็กข้อห้ามหยุมหยิมไปหมดเลยโอกาสที่จะแพ้ฟาวแบบแลนสไลด์หรือว่าถูกร้อง ว่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ หรือถ้าเกิดจัดตั้งได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเพียงแค่รัฐบาลเงาเท่านั้นแหละครับ นี่แหละครับ ผักกาดหอมบอกว่าถอดรหัสพรรคเพื่อไทยปี 2565 แล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เหนือไปกว่าพรรคเพื่อไทยเมื่อปี 2562 เลยนะครับ การวางเศรษฐาทวีสินกับแพทองธารชินวัตรเพื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราไปเทียบกับเมื่อปี 2562 ตอนนั้นเนี่ยมีชัชชาติสิทธิพันธ์กับสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ ไม่ถึงกับว้าวแล้วครับ ไม่ถึงกับจะเรียกคะแนนนิยมเป็นกอบเป็นกำได้นะครับแล้วก็ยังเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าบุคลากรภายในพรรคเพื่อไทยเนี่ย แต่ละคนแต่ละคนไม่ได้มีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้นำประเทศได้แม้แต่คนเดียวเลยไม่มีเลยนะครับ ไม่มีจนพรรคเนี่ยไม่กล้าที่จะชูขึ้นมาลองคิดดูกันแล้วกันนะครับผิดกับทางประชาธิปัตย์ผิดกับทางภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่งผิดกับทางพลังประชารัฐที่ยังชัดเจนในเรื่องของตัวบุคคลมากกว่าเพราะฉะนั้นแลนสไลด์เพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยพรรคเพื่อไทยยังต้องปฏิบัติการดูดอีกหลายครั้งด้วยกันครับ เพราะลำพังเนี่ยนะครับถ้าดูดแค่กลุ่มของธรรมนัสอย่างเดียวเนี่ย ยังห่างครับยังห่างกับคำว่าแลนสไลด์มากเหลือเกิน